สบายดีพี่น้องเบิดสุขสุคนเด้อจ้า มื้อนี้นางน้อยก็ได้มาเอ็ดตับพี่น้อง อยู่เฮินไอ้นัด ก่อนอื่นเราก็มาแกะกุ้งก่อน เฮาสิตำข้าวปุ้นเสิร์ฟกุ้งแล้วก็
ใส่สารพัดเลยลูกเต็มอันเนี้ยเลย สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้องมุกกับมึงอะ
ทุกคนเลยพี่น้อง
อีแม่เพิ่นก็กำลังแกะกุ้งอยู่จ้า
อันนี้แล้วเลยอันนี้
น่าแซ่บเนาะ ป้าลูกบักง่าย คนเยอะเด้ ให้มัน
น้องมุก น้องมุกเพิ่น
ไข่ปลา
แล้วน้อยก็สิมาล้างผักเนาะจ้าพี่น้อง
ล้างผักกาดค่ะผักกาดพี่น้อง
ผักสลัด ว่าละผักกาดผัก ผักสลัด
ผักสลัดพี่น้องผักสลัด ขอแกะก่อน
หางอ้อหามันกะ
หักเอาเบาะก็เดี๋ยวมาใส่มีด เอาล้างประมาณสองน้ำ
นี่จ้าพี่น้อง กุ้งกับฮอนดอก
น่าสีแซ่บ
นัดสบายดีกล้องแน่
สบายดีพี่น้อง <laughs> วันหนึ่งก็จับกุ้งเอาแต่อันนี้มันออกเนาะก็ตัดที่มันเนื้อดึงอันดำๆมันออก
นัดเพิ่งก็มาซอยพี่น้อง บัดนี้เราก็สิได้ทำการเอากุ้งลงไปเสื้อหม้อเลยจ้าพี่น้อง
ลวกลวกก่อนพี่น้องลวกน้อยๆหนึง เอากุ้งลงแล้วเนาะจังนี้เนาะ
จ้าฮอนดอก
นี่ใช่เลย
เราก็มีเอ็ดซุปกันเลยเนาะ กุ้งเราก็ได้ซุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง
มันมีเอาซุปแห้ง
ไอพรสบายดีกล้องแน่
สบายดีพี่น้อง
ฝากช่องไอพรในเด้อจ้าพี่น้อง
ของตัวเอง
น้องพรเจโนเด้อจ้า
ฝากเราไปติดตามในเด้อพี่น้อง
ของตัวเองนี่ไม่รอดแล้ว
เอาว่าในใด
เจ้าน้อยกิ๊กของเอื่อยข่าวอะไรเอ้ยพอได้ตื้มเข้ากันอีก
ตักแม่อันน้ำ น้ำ
ทอดบ่นี่หรือสิต้ม
บ่ส่งมา
ต่อไปก็เอาฮอนด็อกลงไปเลยจ้าพี่น้อง
อีแม่เพิ่นก็ได้ตำโฮไคลอสพี่น้อง <laughs> ได้อันนั้นโฮไคลอส เพราะว่าเฮายังเลยได้เสื้อหลายอันพี่น้องเสื้อหลายอย่าง
ต่อไป
จองบ่
สาวพรเด้อพี่น้องเป็นคนตำมะฮุ่ง ตำตำโลมเพื่อให้เฮากินพี่น้อง
ในหม้อเด้ในหม้อก็เห็นหม้อตัวเลยอืม
ตำแจ่วเลยพี่น้อง
สเกิร์ตจะเป็นโนเรียบร้อย
กุ้งกับฮอทดอกกาลวกแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า
พี่น้องแซ่บ
มาเล่นลงไป
แดง
เชื่อลายมันจะ
ต้ม เส้นน้ำพี่น้อง อู้น้ำลายขนาดเลย
ปลาแดก
พี่น้อง หาเจอกันช้อนช้อนชา
เทไปหมดเลยเนี่ย เทลงไปเลยสุด
ก็ได้
ใจอีกมะนาว
มันก็เป็นหมดไง
ๆให้ดูลูก
ใส่แครอทพี่น้อง
โอ้ไอโฟนทั้งสิบเอ็ด
แล้วก็เอามะคุง มะเขือมะถั่วลงพี่น้อง
มีผัก
ลวกกันเลยพี่น้อง
เบส
เกิบสีเต็มโคกจ้าพี่น้อง <laughs> เอาเสิร์ฟบุดีเต็มโคก เอาอันนั้นลงไปพี่น้อง ป้าน้ำลาย
ดอกลงเลย
น้ำมันละลาย
น้ำมาลวกให้ดี
น้ำไหล
เอาไปตำเนาะพี่น้อง อันดอกที่มุน เลยพี่น้อง
มิดอันนี้เนาะนี่เนาะ
กระปุนหมุนเนาะ
พรบ่ สีมือน้องพร
จางบอก
ใช่แล้วบอก
ตักกันไป
แล้วแหละพี่น้องตำมะคุงรวมมิตรพี่น้อง ฝีมือสาวพรพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินนำกันจ้า
สบายดี
พี่น้องสบายดีว่าสุขุสุขคนเลยจ้า
กินตำทะเลตำมั่วตำสั่วนำกันได้จ้าเด้อ
สารพัดต
ตำดังตู้เย็นเนี่ยเมื่อ
ำโอ้
ว่าจะกลับแล้วพี่น้องไม่ได้จากกันได้
กลับมือไปเทศแล้วพี่น้องเพราะว่า
โรงเรียนเขาที่หนึ่งเนาะ
โอเคค่ะ
จะมากับเขา
รักซื้อเลย ทางแพงกีฬา เรียนฟรี เราเรียนฟรีเลย
นี่นะ
เซเท่านั้น
เสียค่าน้ำคือ
พี่น้องไม่กินแล้วกัน
คณะเพิ่ม
กาไฟ
ค่าน้ำ
อาจารย์กิน
อาจารย์
ค่าน้ำก็ซื้อซื้อตุ้งใหญ่เด้
น้อย
เอาเขาเก็บหัวทะเบียนเด้
น้อยเบิร์
หนึ่งเศร้าห้า
เพราะว่า เพราะว่าผู้เขาเอออาจารย์เขาแบบว่า เรียกกินนะคนเดียว เปิดลุก
เอาพี่น้องมาถึงกันพี่น้อง
แซ่บหลาย
ตำสารพัด
เออบอกบอกตำพูดแดง
แซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้า
อืมกันพี่น้องเลย
แซ่บว่าไม่น้อย
ใช่
แซ่บว่า
อืม
ตักมาไหนก่อน
อืม ก็หาอ่างนะนะ ก็หาอ่างนะ <laughs> นี่ก็สิได้พาลูกกลับบ้านเลยเพราะว่า สิสิเขาโรงเรียนวันที่หนึ่งนี่ก็เขาโรงเรียนแต่ว่าจดชื่อแล้ว
บ่ได้จดเข้าเลย
อืมบ่ได้จดแต่เขาเลยบ่ได้ยากคือโรงเรียนของนัด
ง่ายเนาะคนเนาะ
อืมง่ายเลย
งานก็ห้องเลย
กันนอกเหนือจากเฮาบ่ย้ายไปโรงเรียนอื่นได้แม่นออดมือเรียนน่ะเขาเรียน ท้อเฮาบ่ไปในวันที่สิบสี่ สิบห้าน่ะ เฮาสิยากบ่นั่งเด้ ต้องไปหาตัวหาตังเลย
อันนี้โอ้ยได้ได้ ได้คำหอกกันแม่
สองแสนบาท
สองแสนปลาย คำหอกใหญ่กว่าสามแสน
มาจะเจอคนเก่ง จะเจอคนเก่งกับอะไรมันยังไม่ได้เงินพอ
เรียนเก่งเนาะหน่อย
เก่งกันเนาะยันมามาอยู่นี่ยัน
เจอคนเก่ง
ยันเจอคนเก่งยันไม่ได้จะไม่ได้ที่หนึ่ง โอ้ย
คนเก่งกับเป็นคนเก่ง ดูคน
โอ้ยเกือบคนไทย
คนเก่งเก่งเป็นคนเก่งเลย
อืมเลยมา
ไป นี่แล้ว
มีเนื้อเหรอ
ไม่ใช่เลยได้มีเฮอ
มีไขมัน หนังบ่มี
มือไปเหมือนเสร็จแล้ว
ไม่มีเลยไป
เรือลายพี่น้องมันโหดแน่มันเพชรแน่เนาะ
มีพวกหลายชุด แอบกำลังกายคนจริงมา ไม่บอกเดี๋ยวคนจริงนะ
อยู่ยอเฮือนยอซ่านซอยสะโอนแล้วล่ะเป็นที่เฮียบห้อยแล้วกลับบัดเนี่ยพี่น้อง
ห้าเสา
ขอบมกขอบใจเด้อทั้งสองผัวเมีย ที่ซอยเรือทุกอย่าง แล้วก็พอวัน
ใจนะ
ไม่น้อยคือกัน ขอบคุณหลาย
ดีใจน้ำเนาะ
ไปไหนก็ดีใจนั่ง
ครับ
ๆทำบ่ได้อันสองครอบครัวนี่ก็ยากเติบเลยพี่น้องเลย
เป็นเป็นทุกข์นะ
ต่างเช้าขึ้น
จักตกจักเองงานพี่น้อง
เออเนอะ
ซอยทั้งรถ
ทุกอย่าง
ซอยทั้งแห้ง
คนนั้นอยู่ไกลจากหักแพงเลยแหละ
ดีเลยค่ะ
ว่าจะอยากให้คนเก่งมากแล้ว
เราก็ดีแล้วเราก็เจอกันแล้ว
ให้เขามีความสุข
เออ
นะ
เยอะ
คนละทาง คนละอย่าง คือกัน
สามสี่โมงเนี่ยก็กลับ เจ็ดโมง
คน
รับไปเดียว
คอยเฮ็ดให้ดอก
ก่อนออกมาแล้วแต่สบาย
ออกมา
เพิ่นจะกลับไปไหน
ไปซื้อเงินเด็ดทาน
ได้นะ
ถึงแล้วบ่เนี่ย
เดี๋ยวเขายังบ่ได้ดึงเขาเขา
เออถึงเข้าห้องเลยจะโอนเดินพอได้แห้งละ เออเอสไอซีเดินแหละ
สี่เดือนฮอดบ่เจ้าเฮ็ดแล้ว
ที่เดินวันที่สิบเก้า
สี่เดือนสี่เดือนวางวันที่อ่าสิบเก้านี่เด้ใกล้เด้
ดึงเขาอยู่เอาเขาของข่อยนี่ละ
เชื่อมต่อน้ำเพิ่นนี่
จ้าถูกขอบมุกขอบใจหลาย
โอ้ยขอบใจคืนคือกัน ใจคืนคือกันแหละต่างคนต่างซอยกันพี่น้องเอ้ย
ลูกหลานก็อยากเห็นพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจ
ฝาก ติดตามให้หน่อยเด้อจ้า
ๆแม่ แม่เคยบอกให้ให้ให้ย่าได้ได้เพราะว่าแม่ท้อแม่เมื่อยแห้งเลยว่า มันบ่ขึ้นจักเทื่อเด้ยาเสยาเสโอให้
ให้
เสียยาเส แม่ก็ตัดสินใจอ้าวจะได้ก็บืนไปว่ะ
น้ำลูกนะ
บืนไปน้ำลูกเสีย นี่ว่าตอนนั้นเขามีคอมเมนต์เปิดคอมเมนต์ไม่ได้หายจนตาตูดตาโบอ้าวเปิดบ่เป็น <laughs> ก็เฮ็ดอะไรน้องนัดมาน้องนัดเฮ็ดให้ นั่นเด้
เอาไหม
แล้วคนมันตั้งกันแล้วมัน คือเรา ไปอยู่แต่แพ้ แต่ก็ไปได้นั่นเลย
เลยคิดเนาะ
ตั้งให้ไฟอันนี้ป้าซ้ำเนาะ
ตั้งให้วันที่สิบเก้า
พอคันอยู่
วันที่สิบเอ็ดจะไปคือว่า
ได้แล้ว
คันอยู่แล้วกับ อ่านแล้ว
คลิปนี้นางน้อยก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง นางใหญ่นางน้อยสาวผู้ไทยเด้อจ้าพี่น้อง
ฝากกดน้อง
ขอบใจ เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อจ้า จากช่องสาวอ้นน้อยสาวอ้นใหญ่บ้าวแพทย์สาวนุก สาวน้องปลาแซ่บเด้อจ้าแล้วก็ครอบครัว น้องนัดพอวันแม่น้อยแล้วก็บอกกุ้งขอบเด้อจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาเดินทางปลอดภัย ไปพี่น้อง